ที่ว่ารั้นคือไม่ยอมลงให้ใครทั้งทั้งที่ตัวก็รู้ว่าของเขาถูกหรือตัวก็รู้ว่าความเห็นของตัวเองยังไม่สู้แน่นักว่าจะถูกแต่ถือความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่เถียงอะไรกันก็เอาข้างเข้าถูเสียเรื่อย บทที่เก้านะครับเรื่องชื่อบทนะบทว่าทางแตกคืออะไรนะครับหัวข้อย่อยนิทานอุบาทนะบอกก่อนย้อนความนะ สิบกว่าตอนก่อนหน้านี้นะเราพูดกันประมาณเรื่องไม่เกิน สังฆวัตถุสี่ถูกไหมฮะก็คือมีทานปิยวาจาทัตริยาสมาตานะครับก็อธิบายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นบทที่จะเริ่มเข้าเรื่องจริงๆแล้วนะว่าเออเราจะครองใจคนได้นะอาศัยทำพื้นฐานตรงนี้แล้วเอาไป adapt ยังไงนะครับแต่ว่าอันนี้เหมือนกับว่าเป็นส่วนสรุปเนาะก่อนที่จะจบในภาคแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันเนาะบทที่เก้าทางแตกนะหัวข้อนิทานอุบาท เป็นยังไงนิทานอุบาท ไหนๆก็ได้เสนอวิธีทำให้คนรักมาแล้วก่อนที่จะจบภาคที่หนึ่งก็อยากจะพูดถึงทางแตกแยกกันเสียบ้างเหมือนปลูกต้นไม้ไว้แล้วก็ล้อมรั้วบ้างนิดหน่อยกันอันตราย เป็นแบบ สร้างบริบทนิดนึงนะครับท่านผู้ฟังย่อมจะทราบอยู่แล้วว่าความรักเป็นเพียงอาการอย่างหนึ่งของจิตตั้งอยู่บนรากฐานคืออารมณ์หมายความว่าเมื่อมีอารมณ์ที่จิตชอบเกิดขึ้นความรักจึงบังเกิดขึ้นเมื่ออารมณ์นั้นดับไปความรักก็ดับเพราะฉะนั้นความรักจึงเป็นสิ่งที่ระวังรักษายากอยู่สักหน่อย คนรักกันแล้วกลับชังกันก็ได้และชังกันแล้วอาจกลับรักกันอีกก็ได้แต่ถ้าพูดถึงภัยที่จะเกิดขึ้นคนรักกันแล้วมาชังกันมีภัยมากกว่าคนที่ยังไม่เคยรักกันแล้วมารักกัน รักและเกลียดมีภัย เกลียดแล้วมารักภัยน้อยกว่าโอเคอันนี้อันนี้อันนี้สมเหตุสมผลเนาะ ทางที่จะทำให้คนรักกันแล้วเกิดบาดหมางจนถึงกับทะเลาะเบาะแว้งและแตกแยกกันมีอยู่หลายทางว่าแต่ที่สำคัญสำคัญเพื่อจะได้ระมัดระวังส่วนปลีกย่อยก็อยู่ในเนื้อหาของวิธีครองใจอยู่แล้วเหตุร้ายแรงลำดับแรกและที่ปรากฏขึ้นอยู่ทั่วไปข้าพเจ้าคิดว่าได้แก่ความถือรั้นไม่ยอมลงกับใครนะถือรั้นก็น่าจะหมายถึงดื้อรั้นเนาะแม้จะรู้ตัวว่าความคิดเห็นของตัวเองผิดบางทีท่านเรียกความถือรั้นว่าอุบาทก็มีดูเข้าทีเหมือนกันท่านผู้ฟังคงจะเคยเห็นในปฏิทินประจำปีโหรเขาพยากรณ์เรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องนาคให้น้ำและเรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหารแล้วก็บอกไว้ทุกปีว่าวันนั้นเป็นวันอุบาทวันนั้นเป็นวันโลกาวินาศเคยเห็นเนาะ ท่านผู้ฟังคงจะเคยทราบกันทุกคนแล้วเคยเห็นหรือไม่ว่าอุบาทคืออะไรรูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างไรเชื่อว่าคงไม่มีใครเคยเห็นเป็นแต่เคยกลัวอุบาทมันจะมาลงเพราะเคยทราบอิทธิฤทธิ์ว่าถ้าอุบาทลงที่ไหนเป็นแตกทุกแห่งลงครอบครัวผัวเมียก็แตกกันลงบ้านบ้านก็ร้างลงที่ไหนเป็นแย่ที่นั่นถ้ามาลงยุวพุทธิกสมาคมนี้กรรมการก็จะตึงกันหมดประชุมกันไม่ติดใครๆก็พากันกลัวอุบาทจะลงแล้วมีท่านผู้ใดบ้างเคยพบเห็นตัวอุบาทข้าพเจ้าเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่มีเรื่องจะเล่าสู่กันฟังพอฟังเรื่องนี้จบท่านก็จะรู้จักตัวอุบาทและอาจจะพบปะสนทนากับตัวอุบาทด้วยก็ได้เรื่องอุบาทนี้เดิมทีข้าพเจ้าได้ฟังจากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติดโส ชื่อท่านนะครับวัดบรมนิวาสท่านเทศให้ฟังเรื่องมีว่ามีพระราชาพระองค์หนึ่งเสด็จตรวจตราความสุขความทุกข์ของไพร่ฟ้าประชาชนผ่านไปตามถนนต่างๆในพระนครครั้นเสด็จผ่านไปผ่านไปก็ได้ทอดพระเนตรเห็นบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านใหญ่โตน่าอยู่แต่ไม่มีคนอยู่ปล่อยให้รกรังเป็นบ้านร้างทรงแปลกพระทัยจึงรับสั่งให้หยุดรถพระที่นั่งแล้วก็ตรัสถามคนที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านนั้นนี่ลุงบ้านนี้ทำไมไม่มีคนอยู่ บ้านนี้คนอยู่ไม่ได้พะยะค่ะตาลุงกราบทูลทำไมล่ะอุบาทลงแล้วพะยะค่ะ อุบาทตัวมันเป็นยังไงลุง ไม่เคยเห็นเหมือนกันพะยะค่ะพระราชาเสด็จกลับพระราชวังด้วยความสงสัยในพระราชฤทัยว่าตัวอุบาทมันเป็นตัวอย่างไรทำไมจึงมีฤทธิ์เดชมากนักเผื่อทราบแล้วจะไปปราบเสียให้ราบคาบประชาชนพลเมืองจะได้มีความร่มเย็นเป็นสุขเมื่อไม่มีทางอื่นที่จะทรงทราบได้จึงรับสั่งให้มีการประชุมใหญ่ณท้องพระโรงหลวงเสนาข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยเข้าเฝ้าอยู่พร้อมหน้าพระราชาเสด็จออกมา มหาเสนาบดีท่านเคยพบเคยเห็นหรือไม่ตัวอุบาทมันเป็นยังไงทรงรับสั่งถาม ไม่เคยพะยะค่ะได้ยินแต่ชื่อโน่นล่ะท่านมหาอมาตย์เคยเห็นไหมรูปร่างมันเป็นยังไงตัวอุบาท รับสั่งถามคนต่อไปเช่นเดียวกันพะยะค่ะไม่เคยเห็นได้ยินแต่ชื่อ รับสั่งถามเสนาข้าราชการจนหมดตั้งแต่ผู้ใหญ่ลงไปถึงเสนาผู้น้อยก็ไม่มีผู้ใดเคยเห็นมีแต่เคยได้ยินชื่อโดยอำนาจคติยมานะเมื่อว่ามีพระประสงค์จะทรงทราบก็ต้องเคี่ยวเข็นเอาจนได้จึงตรัสสั่งบังคับเสนาคนหนึ่งว่าให้ไปเที่ยวหาจับตัวอุบาทมาให้ได้ภายในเจ็ดวันถ้าหากหาไม่ได้จะประหารชีวิต เอาแต่ใจจริงๆนะเสนาคนนั้นไม่รู้เรื่องรู้ราวก็เที่ยวตุลัดตุเลไปตามตำบลต่างๆเจอใครก็ถามว่าเคยพบเคยเห็นตัวอุบาทหรือไม่ก็ไม่ปรากฏว่ามีผู้หนึ่งผู้ใดเคยพบเห็นใครๆก็บอกได้เพียงว่าเคยได้ยินแต่ชื่อเวลาล่วงไปหกวันแล้วเหลือเวลาอยู่วันเดียวเท่านั้นก็จะครบกำหนดเสนาจึงฉุกคิดขึ้นมาว่าตัวเรานี้เห็นจะชะตาขาดแน่คงตายฟรีอุบาทนี้มันเป็นของไม่มีตัวนี่หกวันแล้วยังไม่ได้แม้แต่ข่าวว่ามีใครเคยเห็นตัวอุบาทอุบาทไม่มีแน่แต่ธรรมดาพระมหากษัตริย์ตรัสแล้วไม่มีคืนคำเมื่อว่าจะประหารก็ต้องประหารขืนเรากลับไปคงไม่พ้นหัวขาดขายหน้าชาวบ้านชาวเมืองเขาเปล่าๆอยากนั้นเลยเข้าไปตายในป่าหิมพานต์ดีกว่า คิดแล้วก็บ่ายหน้าเข้าป่าหิมพานต์ไปนะเราไปคล้ายๆเรื่องลิเกแต่ความจริงมันไม่ใช่อันนี้ก็เขียนไว้นะครับ เข้าไปในป่าหิมพานต์ไกลมากจนถึงกลางป่าก็ไปเจอพระฤาษีเข้าองค์หนึ่งกำลังนั่งบำเพ็ญตบะอยู่ในอาสมพระฤาษีเห็นคนมาก็แปลกใจจึงถามว่าท่านเสนามีธุระอะไรหรือจึงได้บุกป่าฝ่าดงมาถึงนี่ ท่านผู้เจริญกระผมมีธุระสำคัญคือพระเจ้าอยู่หัวมีพระประสงค์จะทอดพระเนตรตัวอุบาท แล้วทรงรับสั่งให้กระผมมาหาจับตัวอุบาทไปถวายให้ทอดพระเนตรให้ได้ภายในเจ็ดวันและทรงคาดโทษไว้ว่าถ้าหาไปถวายไม่ได้จะประหารชีวิตกระผมนี่ก็เที่ยวหามาหกวันแล้วยังหาไม่ได้และหมดหวังที่จะหาได้ถ้ากลับไปก็คงไม่พ้นพระราชอาญาเลยจะขอมาอาศัยใต้ในป่านี้หน่อยเท่านั้นเองหรือท่านเสนาธุระเพียงเท่านี้ไม่เห็นต้องตกอกตกใจตัวอุบาทที่นี่มีท่านเสนาไปตัดกระบอกไม้ไผ่มาสิจะใส่ให้ โอ้โหเอาตัวอุบาทยัดใส่กระบอกไม้ไผ่เนาะเสนาดีใจยิ่งนักรีบไปตัดกระบอกไม้ไผ่มาให้พระฤาษีกระบอกยาวสองปล้องทะลุข้อกลางเสียลักษณะก็คงจะคล้ายๆกับกระบอกน้ำที่เขาขายหน้าสถานีบ้านปิน บ้านปินคือที่ไหนวะ นะ <laughs> ไม่รู้นะ ท่านที่เคยเดินทางไปลำปางโดยทางรถไฟคงเคยเห็นโอ้โหนานมากแล้วนะครับพระฤาษีรับเอากระบอกไม้ไผ่แล้วก็เข้าไปในอาสมคายชันหมากลงใส่ในกระบอกแล้วเอาใบไม้ม้วนๆปิดปากกระบอกจนแน่นดีเสร็จแล้วก็มอบกระบอกให้เสนาพร้อมกับสั่งว่าเอ้าท่านเสนานี่กระบอกอุบาทท่านอย่าไปเปิดดูตามทางเป็นอันขาดถ้าขืนเปิดดูมันจะหนีไปโดยเร็วแล้วก็หาอีกไม่ได้เมื่อนำขึ้นทูลเกล้าถวายก็จงกราบทูลด้วยว่าต้องค่อยๆเปิดแล้วทอดพระเนตรลงไปในกระบอกอย่าเทออกเป็นอันขาดประเดี๋ยวจะดูไม่ทันเสนาดีใจรีบนำกระบอกอุบาทกลับเข้าเมืองท่ามกลางเสนาข้าราชการมหาสันนิบาตณท้องพระโรงแห่งเดิมเสนาผู้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการล่าจับสัตว์อุบาทได้นำกระบอกอุบาทขึ้นทูลเกล้าถวายอย่างระมัดระวังทุกๆสายตาในท้องพระโรงรวมมาสู่จุดเดียวกันคือที่กระบอกอุบาท ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้าตัวอุบาทนี้หายากเหลือเกินพระเจ้าค่ะเวลาทอดพระเนตรต้องทอดพระเนตรลงไปในกระบอกห้ามเทออกเป็นอันขาดเสนากราบทูลรายงานพระราชาทรงเปิดจุกกระบอกอุบาทอย่างระมัดระวังและด้วยความกระหายเสร็จแล้วก็ทอดพระเนตรลงไปในกระบอกมันมืดทอดพระเนตรเห็นบ้างไม่เห็นบ้างสักครู่ก็รับสั่งว่าเอออุบาทนี่ตัวเหมือนกบนะเอ้ามหาเสนาดูสิ แล้วก็ทรงยื่นกระบอกอุบาทให้มหาเสนาบดีฝ่ายมหาเสนาบดีดูแล้วก็บอกไม่ใช่พระยะค่ะตัวเหมือนอึ่ง แล้วก็บอกอุบาทก็ถูกส่งต่อๆกันไปในมหาสันนิบาตนั้นเดี๋ยวนะมหาสันนิบาตคือที่ประชุมใหญ่นะครับจนกระทั่งถึงพวกเสนาผู้น้อยและเมื่อต่างคนต่างดูแล้วก็ต่างคนต่างเห็นฝ่ายผู้ใหญ่บอกว่าเหมือนจิ้งจกฝ่ายผู้น้อยบอกว่าเหมือนตุ๊กแกแล้วก็เกิดประชันความเห็นกันฉันว่าเหมือนจิ้งจกพวกผู้ใหญ่ว่าฉันว่าเหมือนตุ๊กแกพวกผู้น้อยว่าเฮ้ยเชื่อฉันเถอะนะฉันเป็นผู้ใหญ่เชื่อพวกผมเถอะนะท่านแก่แล้วตาหูไม่ดีเอ๊ะเด็กอะไรเถียงผู้หลักผู้ใหญ่ตัวเพิ่งจะรับราชการมาเมื่อวานนี้เองน้อยมีหน้ามาเถียงผู้ใหญ่ท่านเองก็แก่จะเข้าโลงอยู่แล้วยังมีหน้ามาว่าเด็กอีกเถียงกันไปเถียงกันมานะครับเหตุการณ์ในท้องพระโรงชักตึงเครียดเสียงถกเถียงกันเซ็งแซ่ไม่กลัวต่อพระราชอาญาหนักเข้าจะวางมวยกันต่อหน้าพระที่นั่งให้ได้นั่นอุบาทมันลงแล้วนะ เห็นท่าจะไม่ได้เรื่องพระราชาจึงได้รับสั่งให้นำกระบอกอุบาทมาคืนตกลงพระทัยว่าไม่ได้เรื่องแน่ขืนเก็บตัวอุบาทไว้ในบ้านในเมืองมันจะทำให้ยุ่งใหญ่เพียงเท่านี้ก็เอาเรื่องพอดูอยู่แล้วปล่อยมันคืนไปในป่าอีกดีกว่าแต่ไหนๆปล่อยมันไว้แล้วก็เทออกดูหน้ามันเสียก่อนทรงเทอุบาทออกจากกระบอกแล้วสิ่งที่ออกมาก็คือชานหมาก ท่านผู้ฟังเห็นแล้วมิใช่หรือว่าอุบาทคืออะไรความจริงกระบอกก็ไม่ใช่อุบาทชานหมากก็ไม่ใช่อุบาทและอุบาทคืออะไรนี่มันอยู่ในหัวสมองของเรานี่เองความรั้นนั่นแหละตัวอุบาทความดื้อนะ ที่ว่ารั้นคือไม่ยอมลงให้ใครทั้งทั้งที่ตัวก็รู้ว่าของเขาถูกหรือตัวก็รู้ว่าความเห็นของตัวเองยังไม่สู้แน่นักว่าจะถูกแต่ถือความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่เถียงอะไรกันก็เอาข้างเข้าถูเสียเรื่อย สมัยนี้เรียกแถนั่นเองนะถ้าความรั้นมีอยู่ที่ไหนความร้าวก็มีอยู่ที่นั่นลงถ้าได้รั้นแล้วก็มักจะรักกันไปได้ไม่รอดตัวรั้นนี่แหละคือตัวอุบาทเพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้มากโดยเฉพาะเวลาประชุมปรึกษาหารือการงานกันอุบาทมันชอบลงนักถึงในครอบครัวก็เถอะถ้าฝ่ายหนึ่งทำท่าจะเอาข้างเข้าถูขึ้นเสียงแป๊ดแป๊ดอีกฝ่ายก็ต้องคอยสะกิดนี่เธอเบาๆหน่อยประเดี๋ยวอุบาทมันจะได้ยินเข้าแล้วก็ต้องรีบหาทางเข้าหาเหตุผลอย่ารั้นไป อันนี้ดีมาก นะดีมากเลยนะก็ ใครรั้นอยู่นะครับนะก็นั่นแหละนะตัวอุบาท <laughs> นะตัวอุบาทอยู่กับตัวนะครับก็ต้องคอยระวังนะชอบไหมเรื่องนี้นะผมชอบมากเลยนะครับนะยาวนิดนึงแต่ว่ามีประโยชน์นะครับอ่ะโอเคนะสำหรับ อี พี นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วเดี๋ยวเรา อี พี หน้าเรามาสรุปกันภาคแรกนะท่านบอกว่าสรุปภาคแรกนะไม่รู้ว่าภาคแรกนี้จะหมายถึงการให้หลักก่อนที่อ่านมาทั้งหมดนี้คือแค่ให้หลักนะยังไม่ได้ให้วิธีเลยนะครับอ่ะโอเคสำหรับ อี พี นี้หวังว่าชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ